สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์นี่เพิ่นบอกว่าปักหลักสิบ หน่วยบนล่างว่าซั่นจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งบ่บนกะล่างบ่หลักสิบกะหลักหน่วยแต่เพิ่นบอกว่าให้เน้นหลักสิบเท่านั้นเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาห้ากับหกว่าซั่นจ้างวดที่แล้วแอดคิงเนาะจ้าเข้าห้า หลักหน่วยละเข้าห้าหลักสิบล่างเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า บนล่างเน้นหลักสิบว่าซั่นหนึ่งกับเก้าหนึ่งกับศูนย์ระวังเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางแอดคิงผู้ใดติดตามผลงานแอดคิงอยู่กับแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตมาแบบใหม่จ้าพี่น้องสูตรนี้ยายไพศรีบ่เคยเห็นเนาะจ้าพี่น้องก็เห็นเพิ่นลงมาให้ยายไพศรีก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางมักตัวใดก็จวดจ้าได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้น่าจะเข้า เก้าเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องจ้าเก้าเจ็ดข้างเทิงเนาะจ้างวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นเบิ่งเบิ่งงวดนี้เป็นงวดแรกของเฮาเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะเจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกสาม หกแปด หกเก้า สามแปด สามเก้าและแปดเก้าจากแนวทางแอดอาร์ต เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามหรือว่ามักผลงานของแอดอาร์ตอยู่ก็แคปไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เลขลับ เฉพาะสายทหารอันนี้ก็คือกันจ้ะงวดแรกเนาะที่ยายไพศรีไปเห็นก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหรือว่าผู้ใดเคยเห็นก็บอกยายไพศรีนำเนาะจ้ะแต่ว่ายายไพศรีเพิ่งจะเห็นเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ ผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เพิ่นว่าบนที่แล้วบนงวดที่แล้วให้เจ็ดว่าซั่นจ้ะพี่น้อง ห้าเก้าเจ็ดและก็ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดว่าซั่นจ้ะพี่น้อง คันแม่นก็บอกยายไพศรีนำเด้อจ้าเนอะแต่ว่ามาเบิ่งงวดนี้เริ่มใหม่เป็นงวดแรกของเฮาเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แลนสามข้างเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า สามตัวหกสามห้าแปดสามเก้าว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสองตัวเพิ่นกะสามห้าสามหกสามแปดและสามเก้าจากแนวทาง รับเฉพาะถ่ายสายทหารว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นหรือว่า มักกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยอดเฮงว่าสั่นจ้าเลขแล่นข้างเทิงอย่างเดียวเนาะจ้างวดที่แล้วเขาเก่าเนาะจ้า ร้อยสิบหน่วยว่าสั่นจ้าเขาเก่ามาหลักสิบเนาะจ้างวดนี้ตามต่อจ้าร้อยสิบหน่วยของยอดเฮงศูนย์ เก้าสองมาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ามาได้ถึงสองตัวเนาะจ้าจากแนวทางเลขวิ่งของยอดเฮงมาร้อยสิบหน่วยว่าสั่นเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานของยอดเฮงอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าชุดตัดเน้นๆไปอีกเด้อว่าสั่นผิดถูกอย่าว่ากันจากแนวทางของแอดประกอบนะจ้าบ่สนดับว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวหกศูนย์เก้าว่าสั่นตัดมาแล้วเรียบร้อยศูนย์เก้า ศูนย์หกและ หกเก้าจากแนวทางของแอดประกอบนะจ้าพี่น้องจ้าเลขตัดออกมาให้แล้วเรียบร้อยผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า ชุดสามเหลี่ยมเว็บคนรักโง่พี่น้องจ้าชุดนี้ยายไพศรีเพิ่งจะเคยเห็นเพิ่นเอามาลงยายไพศรีก็เอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเพื่อพี่น้องมักเนาะจ้าสามเหลี่ยมเว็บคนรักโง่ว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้หาเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าแล่นหาเข้าหาเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็เข้าคู่โต๊ดบนห้าเจ็ดเนาะจ้ามาตามต่อจ้าหนึ่งมีนาเป็นงวดแรกของเฮาเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาสามห้า สามหก สามเจ็ดและสามเก้าเด่นที่สุดก็คือสามหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางคันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขมหาเฮงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเลขมหาเฮงให้เจ็ดเก้าและแปดเก้า ออกเก้าเจ็ดออกตกกลับเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้ตามต่อจ้าห้าศูนย์กับห้าแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามผลงานของเลขมหาเฮงกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอกสุราชว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะของ ของขวัญคนงบหน่อยว่าซั่นจ้าขวัญใจคนงบหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่างวดที่แล้วให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแต่ยายไพศรีบ่เห็นเนาะจ้าพี่น้องยายไพศรีเพิ่งจะเห็นงวดนี้ก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้าจากแนวทางของแอดเอกสุราชเนาะจ้าเนาะเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นให้ หกแปดแปดหกว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดมักหกแปดแปดหกก็จวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปรีชาเนาะจ้าเพิ่นขอมายายไพศรีก็จัดไปจ้าแลนหลุดหาว่าสันจ้าเพิ่นว่าสามตัวแปดห้าสามแปดเก้าสามเก้าห้าศูนย์เจ็ดสามห้าว่าสันจ้าเพิ่นว่าสองตัวก็มีแปดห้าแปดสามห้าสามแปดเก้า แปดสามมีสองเทื่อเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็เก้าสามเก้าห้าห้าศูนย์และเจ็ดสามจากแนวทางของอาจารย์ปรีชาว่าสันเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางเลขดับว่าสันจ้าพี่น้องจ้าเลขดับเจ้าสัวพันล้านว่าสันจ้าเพิ่นว่าดับข้างเทิงเจ้าสัวพันล้านเนาะจ้างวดที่แล้วดับหกว่าสันออกห้าเก้าเจ็ดว่าสันงวดนี้ดับหนึ่งข้างเทิงเด้อว่าสันจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางดับบนเจ้าสัวทุกละ ดับทุกหลักว่าสันจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางเพิ่นว่าหนึ่งสิบ่มาข้างเทิงจักหลักเลยว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเหนือว่าซั่นแอดเหนือจอมขมังเลขว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้ห้าว่าซั่นเลขวิ่งเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นว่าเพิ่นให้ห้าออกห้าเก้าเจ็ดแต่ว่าออกห้าหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้วิ่งหกข้างเทิงว่าซั่นแปดหกมาอยู่บ่จ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินว่าซั่นจ้าเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวว่าสันจ้าเพิ่นว่าสี่กับห้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าสันเพิ่นมาจับคู่เงินให้เนาะจ้าพี่น้องหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่หกห้าเจ็ดห้าและแปดห้าจากแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินว่าสันจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าคู่โต๊ดทรัพย์เศรษฐีจ้าผู้ใดลอกแคปหน้าจอในแนวทางใดเลยเนาะจ้าคู่โต๊ดทรัพย์เศรษฐีว่าสันจ้า สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองแปดสามแปดสี่แปดสองเก้าสามเก้าและสี่เก้าคู่โต๊ดบนทรัพย์เศรษฐีผู้ใดแคปหน้าจอ มักกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าดาวลายเจ็ดสีเลขบนเดินสลับกันดีว่าสันจ้าเพิ่นว่างวดงวดนี้แปดกับห้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้ห้ามาห้างวดก่อนให้แปดมาแปดงวดนี้แปดกับห้าสลับกันห้ามาว่าซั่นหรือว่าจะมาสองตัวเลยเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางแต่ว่าเลขเด่นยายไพศรีก็เด่นแปดนะจ้าพี่น้องเนาะเด่นแปดกับห้าว่าซั่นจ้าก็เด่นบนที่สุดก็คือแปดว่าซั่นเนาะจ้าของยายไพศรีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าให้เนให้ล่างมาบนกันบนล่างไว้เพิ่มเพิ่มอีกสูตรเล็กน้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าปรับสูตรเพิ่มอีกเล็กน้อยเดินตามสูตรเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขฮิตตามกระแสบ่ต้องฮิตไปตามกระแสว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าเจ็ดแต่ลงล่างว่าซั่นจากแนวทางของแอดชัยกูเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาจ้าหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์สรุปล่างกันบนว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์ชายกูลว่าซั่นเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอาจารย์คมจ้าพี่น้องจ้าล่างเน้นๆกันบนว่าซั่นงวดที่แล้วให้ห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะ เข้าทั้งบนทั้งล่างข้างล่างเข้าตรงๆแต่ข้างเทิงเข้าตกกลับเนาะจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งมีนาเน้นๆล่างกันบนเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแปดห้า เก้าห้า สามห้า แปดสามและเก้าสามจากแนวทางของอาจารย์คมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าผู้ใดรอแคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้องจ้างบหน่อยเล่นชุดนี้เด้อว่าซั่นจ้าอาจารย์คมเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วมาทั้งห้าเจ็ดและเจ็ดเก้าและห้าเจ็ดเก้า สามตัวโต๊ดเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาเบิ่งจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเจ็ดห้าสอง แปดห้าสาม ห้าสามเก้า แปดห้าสามหลายอาจารย์ให้มาเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็สองตัวก็มีห้าสอง เจ็ดสอง ห้าสาม แปดห้า เก้าสามและเก้าห้ากันแปดสามบนล่างเด้อสองตัวว่าซั่นจ้าอาจารย์คมเพิ่นว่าเนาะผู้ใดติดตามผลงานชุดงบน้อยจัดชุดนี้ของอาจารย์คมแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์ประชาชุดสามตัวเม็ดเดียวเน้นๆของอาจารย์ประชาเนาะจ้าพี่น้อง อาจารย์ประชาเพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้สามแปดศูนย์ชุดเดียวเน้นๆผู้ใดติดตามผลงานของแอดประชาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จ้าได้คลิปนี้ยายใบสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าคันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดยายไพศรีก็ขอขอขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า